ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนมีนาคม ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่คุณนะคะ ช่วงนี้ถ้าหลงอะไรจะหลงมากนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะเอาแต่ใจตนเองนะคะ หรือหักห้ามใจตนเองไม่ค่อยได้นะคะ หรือมีโอกาส ฝักใฝ่ไปในเรื่องของอบายมุขมากขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเชื่อคนง่าย หรือถ้ารักใครชอบใครนะคะ ก็จะทุ่มเทให้หมดทั้งกายและใจ เรียกได้ว่าถ้าหลงอะไรก็จะหลงมากเป็นพิเศษ ดวงชะตาในช่วงนี้คุณก็จะทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวไปกว่าที่เป็นอยู่นะคะ หรือมีความคิดแปลกๆใหม่ๆ คิดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่คิดกันก็ได้ นะคะ หรือเป็นช่วงที่ฝันแปลกๆ เห็นผีเห็นวิญญาณ หรือคุณจะสนใจในเรื่องของ ของเก่าของโบราณมากขึ้น สนใจในเรื่องสิ่งลี้ลับ หรือสนใจในเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นก็ได้นะคะ รวมไปถึงช่วงนี้คุณจะ มีเซนส์ หรือมีลางสังหรณ์ได้ดี รวมไปถึงมีโอกาสได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามา ครอบครอง หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาบูชาด้วยนะคะ ดวงยังโชว์มาอีกว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆ อารมณ์ดีนะคะ หรือว่าเบิกบานมากขึ้น รวมไปถึงคุณจะมีรสนิยมที่แบบ ที่ดีนะคะ มีรสนิยมที่เปลี่ยนไปจากเดิม หรือคุณจะแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นก็ได้ นะคะ ดวงยังโชว์มาอีกว่าในช่วงเดือนมีนาคม สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับ ในเรื่องของระบบปากและฟัน แล้วก็ความจำอาจจะหลงหลงลืมลืมได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารนะคะ ถ้ามีการติดต่อเจรจาในเรื่องของการทำงาน มันมีโอกาส ติดต่อสื่อสารเข้าใจกันผิดพลาด หรือการนัดหมายอะไรไว้กับใครไม่เป็นไปตามที่นัดหมายไว้นะคะ มีโอกาสผิดนัด หรือในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร ในด้านของงาน เอกสารที่คุณเคยขีดเคยเขียนหรือเคยเซ็นไว้ในอดีตมันมีโอกาสมีเรื่องเดือดร้อนกลับมาถึงคุณได้ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าชะตา จะ ขยันหาเงินมากเป็นพิเศษ หรือโฟกัสในเรื่องของการทำเงินนะคะ เจ้าชะตามีโอกาสหาเงินได้มากขึ้น นะคะ ในช่วงดังกล่าวนี้ มีโอกาสที่จะ มีรายได้เข้ามามากกว่าเป็นที่ที่เป็นอยู่ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก็ได้ด้วยเช่นกัน เป็นช่วงที่การเงินการทองคุณจะคล่องตัวมากขึ้น หรือท่านที่มีปัญหาหนี้สินต่างๆ หนี้สินมีโอกาสทุเลาเบาบางลงด้วยเช่นกัน นะคะ แล้วก็ดวงอ่ะเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินหาทองเก่ง เป็นช่วงที่คุณจะเก็บ เก็บเงินเก็บทองอยู่นะคะ ก็เป็นช่วงที่เก็บเงินเก็บทองอยู่ หรือว่าหาเงินเก่ง รวมไปถึงคุณจะมี มีโอกาสมีไอเดีย หรือมีความคิด ในการ ได้มาซึ่งรายได้ อีกหลากหลายช่องทางด้วยเช่นกัน ดวงมันโชว์มาในลักษณะนี้ เรื่องเงินเนี่ยคุณจะมีลาภผลทางการเงินเข้ามา มีดวงมันต้องมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับเงินกับทองเข้ามาไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เป็นช่วงที่คุณจะ มีโอกาสที่จะแบบรู้สึกว่า มันผ่อนคลายมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือหลักทรัพย์ ช่วงนี้นะคะอาจจะมี เรื่องให้ต้องยุ่งยากใจเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้น เช่น บ้านรถร้านสำนักงาน หรือที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ก็ได้นะ มีเรื่องให้ยุ่งยากใจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และหลักทรัพย์ บางอย่าง แล้วก็ในเรื่องของญาติพี่น้องต่างๆ ญาติพี่น้องอาจจะนำความอึดอัดใจมาให้ หรือคุณจะมีเรื่องให้โศกเศร้าเสียใจกับญาติพี่น้องบางคน เกิดขึ้น หรือคุณจะถูกหักหลังจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ นะคะ ถูกหักหลังจากญาติพี่น้องบางคนก็ได้ด้วยเช่นกัน ดวงเนี่ย ช่วงนี้คือคุณในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย ต้องบอกว่าใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับกับคุณเนี่ย คนนั้นจะพินาศออกไปนะคะ คนนั้นต้องแพ้ภัยไปเอง เป็นช่วงที่ดวงชนะศัตรูชนะอุปสรรค หรือคุณมีปัญญา มีหัวคิดในการแก้ไขปัญหา ที่เข้ามาทดสอบได้ตลอดเลย แล้วก็ในเรื่องของความรัก ต้องบอกว่า คนมีคู่ คุณกับคู่อาจจะมีปากเสียงกันบ่อยขึ้น หรือ มันมีความทุกข์ใจในเรื่องความรัก มีรักก่อทุกข์ หรือมีเรื่องหรือเรียกว่ามีเหตุให้ต้อง บางคู่นะ มีโอกาสที่จะมีเหตุให้ต้องเลิกลาหย่าร้างหรือยุติความสัมพันธ์ในช่วงดังกล่าวได้เลย ถ้าหาก บุญกุศลมันไม่เสมอกัน ศีลไม่เสม ศีลไม่เสมอกัน มันมีโอกาสที่จะ ยุติความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ไม่เช่นนั้นมันก็จะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องความรักอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขอย่างนี้ก็ได้สำหรับคนมีคู่ แต่ถ้าคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าความรักไม่ค่อยดีนัก คนโสดถ้าคิดจะมีรักต้อง ต้องคิดให้ดีนะคะ เป็นไปได้ต้องเอาใจไปวางไว้ตรงอื่นดีกว่า เพราะว่าความรักไม่แน่นอน มีโอกาสเจอคนที่เข้ามาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ หรือคบหากับใครอยู่เนี่ย คนโสดที่ดูใจกับใครอยู่หรือมี มีคนคุยคุยเป็นกิ๊กอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุยแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าคุณจริงจังเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะแปลว่าจะมีเรื่องให้ต้องโศกเศร้าเสียใจในความรักเกิดขึ้น หรือถ้าคุณคาดหวังอะไรกับใครไว้เนี่ย เขาอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง หรือคุณเป็นตัวเลือกของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ ดวงมันโชว์มาในลักษณะนี้ด้วย หรือถ้าได้ใครมาเป็นแฟนแล้วเนี่ย มันจะมีแต่ความทุกข์ ความแบบทุกข์ร้อนไม่เป็นตัวของตัวเอง อย่างนี้ด้วยเช่นกัน หรือมีเรื่องยุ่งยากซับซ้อนในเรื่องความรัก มีเรื่องแบบลึกลับซับซ้อนเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อมา ในเรื่องของงาน งานที่ทำอยู่ คุณมีโอกาสที่จะมี เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้รับผิดชอบ ในเรื่องของงานมากขึ้น ช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะขึ้น งานหนักขึ้นก็ได้ หรืองานเหนื่อยขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของงานด้วยเช่นกัน งานใดๆที่ทำอยู่นะตอนนี้มันมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างทองเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือคุณมีโอกาสมีการทำงานหลากหลายหน้า หลากหลาย หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยเช่นกัน ก็ดวงชะตาของชาวราศีมีนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำเครื่องรางเสริมดวงชะตา ตัวนี้เป็นพระศรีวลีนะคะ ถือว่าเป็นพระศรีวลีเถระนะคะ องค์หนึ่งที่เป็นพระที่มากไปด้วยลาภนะคะ เสริม เสริมโชคลาภ เสริมความโชคดี เรียกได้ว่าท่านเป็นตัวแทนแห่งความร่ำรวยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ สำหรับท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาหนี้สินหรือไม่ค่อยมีโชคมีลาภ มีปัญหาเรื่องเงินติดๆขัดๆ สามารถบูชาเครื่องรางนี้ไปได้เลยนะคะ เป็นพระศรีวลีนะคะ ในเรื่องของการบูชาไม่ยากเลยนะคะ ทางเราก็จะมีบทสวดแนบให้ไปด้วยเช่นกัน ก็หลักๆแล้วนะคะ ดวงชะตามีเพียงเท่าเท่านี้นะ ส่วนท่านใดที่สนใจดูดวงก็สามารถแอดไลน์มาดูได้วันนี้ขอบคุณค่ะ